สวัสดีครับ อุดมสุขดีไซน์นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเคล็ดลับเคล็ดลับหนึ่งนะครับ ในการที่จะให้ iPad หรือ iPhone ของเราเนี่ยอ่านข้อความยาวๆให้เราฟัง บางครั้งนะครับเราอาจจะติดภารกิจจนไม่สามารถที่จะอ่าน article ยาวๆได้ แต่ iPad iPhone ก็ได้แก้ปัญหานี้ให้กับเราได้ครับ ส่วนวิธีการจะเป็นไงไปติดตามชมได้เลยครับ สำหรับวิธีการนะครับ เราจะเริ่มจากการที่เราเข้าไปที่การตั้งค่าครับ และให้เราเข้าไปที่การช่วยการเข้าถึงครับ ทีนี้ให้เราไปที่เมนูการอ่านเนื้อหาครับ เราจะเห็นอยู่สองเมนูข้างบนนะครับ คือหนึ่งนะครับ คือการอ่านออกเสียงสิ่งที่เลือก กับการอ่านออกเสียงหน้าจอนะครับ ให้เราติ๊กถูกสองเมนูนี้เลยครับ โอเค และทีนี้นะครับ ให้เราไปที่ตัวควบคุมเสียงพูดครับ ไปที่การแสดงตัวควบคุมครับ และทีนี้นะครับจะขึ้นตัวเมนูสีดำๆที่มีลูกศรอยู่ขึ้นมาด้านข้างนะครับ ทำให้เราสามารถควบคุมการอ่านได้ครับ
แสดงตัวควบคุม เปิดตัวควบคุม
สำหรับเมนูที่จะพูดถึงกันต่อไปนั่นก็คือเมนูเสียงครับ เสียงนะครับก็จะมีอยู่หลายภาษาหลายสำเนียง ให้เพื่อนๆลองไปศึกษาดูนะครับ เพราะหากพูดในคลิปอาจจะยาวเกินไป เพื่อนๆบางคนอาจจะไม่สนใจครับ ข้างล่าง ในส่วนข้างล่างของเมนูเสียงนะครับ จะมีส่วนของควบคุมความเร็ว ซึ่งเราสามารถควบคุมความเร็วได้ตามที่เราต้องการเลยครับ อ่ะผมจะตั้งกลางๆแล้วกันเนาะ ทีนี้นะครับผมจะให้ iPad iPhone อ่านนิทานให้เราฟังจากแอป Note ครับ อ่ะผมไปที่โน้ตแล้วเนาะ เลือกข้อความหรือ Article อะไรก็แล้วแต่ วันนี้ผมเลือกเป็นนิทานกระต่ายกับเต่าเนาะ อ่าโอเคอ่ะไปที่โน้ตเสร็จ ไปที่เมนูด้านข้างที่เราเด้งขึ้นมาเมื่อกี้นี้ อ่ากดเล่นเลยครับ
ตัวเองมาก และมักพูดโม้โอ้อวด น ป่าใหญ่แห่งหนึ่ง
อ่า
มีกระต่ายตัวหนึ่งมั่นใจในความเร็วของ
iPad iPhone ก็จะอ่าน Article ที่เรา
เท้าตัวเองมาก
เลือกไว้นะครับ
พูดโม้โอ้อวดว่าไม่มีใครเทียบเทียมได้
อืมนี่ อ่านให้เราฟังแล้ว ทีนี้เราก็มีเวลาไปทำอย่างอื่นแล้วเนาะ
จนวันหนึ่ง เจ้ากระต่ายได้พบกับเต่าที่กำลังเดินป้วนเปี้ยนผ่าน
อ่ะ
น
อันนี้อาจจะเป็นการเลือกแบบทั้งหน้าอ่ะทีนี้ผมจะระบุขอบเขตในการอ่านให้ iPad iPhone อ่านเฉพาะขอบเขตที่เราเลือกนะครับ ให้เราเอานิ้วเนี่ยคุมเนื้อหาที่เราจะเลือกนะครับ ที่จะให้ iPad iPhone อ่านให้เราฟัง อ่ะคุมเนาะ เมื่อคุมเสร็จ เมื่อคุมเสร็จนะครับ ให้เรากดไปที่อ่านออกเสียงครับ
เจ้าเต๋าได้ยินดังนั้นก็พูด
ทีนี้นะครับ iPad iPhone ก็จะอ่านเฉพาะเนื้อหาที่เราเลือกแล้วครับ
ทุกวัน
เห็นไหมล่ะครับว่าไม่ยากเลย ถ้าชอบวิดีโอนี้ให้กดไลค์ หากใช่ให้กดแชร์ อุดมสุขดีไซน์ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ